ไปนั่น แล้วก็ถ่ายเอา
ปามุกดาครับ สีย่างไปไซครับ
ร้อนเหนื่อยขึ้นเขา
อืม
ก็เลยเหนื่อย
ทำไมเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยล่ะ เมื่อกี้ยังเป็นคนธรรมดาอยู่เลยอะพอกดพอกด record ปุ๊บ เป็นอีก character หนึ่งเลยอะ
ขึ้นเขาเหนื่อยเพราะว่าไม่เคยเดินไกล
โอ้ นั่นน่ะ เพื่อนๆหายไปไหนกันหมดครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้
เขาเขา
แกก็อยู่นี่แหละไปด้วยกัน
เอากระเป๋าวางไว้ก็ได้ครับ
ก็น่านั่งอยู่ตรงนี้
น้าเปียวมาด้วยกันหรือเปล่าครับ
ไม่
เขามาคนละสาย
ของเขามา tourist เขามาคนละแต่เอาวางไว้
เขามา tourist เรามา
เรามา
เรามาขึ้นเขาโดยเฉพาะเออเรามาขึ้นเขา
relax กันนะครับ
relax โดยเฉพาะ
อืม
เออ มันก็ร้อนนะใส่ไปใส่มาเสื้อเนี่ย
อ้าว
ที่นี่เรียกว่าชื่ออะไรนะครับ
เฟรบอน
พูดกี่ทีก็พูดไม่ถูกครับ
เฟรบอน
เฟลบอน
บอกบนเขาก็แล้วกัน
อืม
บนเขา จุดชมวิว
เออแค่นั้นแหละ
จบ
อันนี้เป็น
ถ้ายังไงเรา
บนจุดชมวิวที่เมือง Bergen นะครับ อืม อันนี้เป็น สภาพบ้านเมือง มีสระน้ำ มีทะเลนะครับ
ทั้งบ้านเก่าเจ้า
ติดทะเล ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับ อีกสิบห้านาที แต่ว่าดวงอาทิตย์ก็ยัง
บ้านเก่าเจ้า
สว่างจ้าอยู่เลย
ทั้งบ้านพี่อย่างกับพี่สาวเออ ถึงบ้านเจ้า
อันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวชมกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลย
อย่าลืมเลือกเบอร์ขวามือนะ
เบอร์ขวามืออะไรครับ
นี่ไงหวาน อย่าลืมเลือกนะเนี่ยสมัครนายก
เป็นเสื้อ เป็นเสื้ออะไรครับ
เป็นเป็นเสื้อสมัครนายก
ที่นี่เหรอของที่นี่
ของที่นี่
เหรอ
เลือกตั้งคล้ายๆเขาเลือกตั้ง
อ่าเขาแจกเขาเขาไล่แจก
อืม อย่างนี้เขาเรียกว่าซื้อเสียงหรือเปล่า
ชื่อเสียง
มันก็ร้อนเหมือนกันนะ
อืม ไม่ค่อยหนาวแล้วอะ
ห้อนเลย โอ้ยันนาดำเด้
เอาสองคนกับไทยกันเลยว่า